ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวช็อตทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมนายยูเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็ จะมาบอกความไก่ของตัวเองนะครับ ก็คือตอนนี้ ดูจากด้านล่าง GP ผมได้หมดลงแล้วนะฮะแล้วก็ ของก็หมดแล้วนะฮะตอนนี้กล่องบอมก็ไม่มีถุงมือเหลือ 17 ชั่วโมงนะฮะหลังเหลือ 17 ชั่วโมงฮะกางเกงเหลือ 23 วันนะครับ ตอนนี้เห็นไหม ทุกอย่างเหลือไม่ถึงวันแล้วครับ นะครับแต่ว่าเรามีอีกอย่างก็คือ นี่เลยฮะ ของที่ออนครบ 4,200 นาทีนะครับ รับมาเลยฮะปีกชมพูนิวเคลียร์ 3 วันนะฮะ มีด 30 วันนะปืน 30 วันระเบิดชุดนะฮะ รับมา จะไปสนใจ ของเยอะมาก รับมันดีมากครับ ผมรับมาหมดเลย มา เรามาดูเริ่มจากสัตว์เลี้ยงกันนะครับ สัตว์เลี้ยงผมมีแล้วนะ คือเป็นแพนด้าน้อยตัวนี้นะครับ ไม่มีนะครับ มา เราจะใส่ถุงมือนี้แทนแล้วกัน เพราะว่าอันนี้เหลือ 17 นะฮะ อันนี้เหลือ 2 วันนะครับผม ปีกนะฮะ จาก กากๆนี่ฮะ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นอันนี้แทนนะฮะ นะครับ เอ้ย อันนี้ดีกว่า นะ อันนี้ดีกว่า เราก็ใส่นี้ไปครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ชุด ก็ใส่นี้ไปครับผม สปีด 2นะครับ พก อุปกรณ์นะครับ อันนี้เป็นของอาวุธรองนะครับ ระเบิดก็ใส่เป็นแน่นอนครับ นิวเคลียร์ครับ แล้วก็เป็นค้อนทอกระดอก อย่าผวนนะ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น เอานี่ไปเลย 800 นัด อย่างเท่ เป็นไง โอ้โธ่ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมคัดก่อน เดี๋ยวไปหาห้องเกียนกันนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อ้าว โอเคครับผม <laughs> กำลังพูดโอเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มาอยู่ในโหมด Doomsday 2ครับ ปีศาจจากขุมนรกนะครับ กดเลย ก็กว่าจะหาด่านได้นะ ก็ยาวนานเหมือนกัน นะครับ ไหน ปืนไม่ขึ้นอ่ะ เอาปืนไหนดีนะฮะ เอาปืนไหน เอาปืน นี้ดีกว่านะครับ ว้าย อะไร โอ้ย ไอ้ให้กูตั้งตัวก่อน ไม่ให้กูตั้งตัวใช่ไหม เอาไปแดก แล้ว400 อะไรวะเนี่ย เนี่ย ไม่ใส่ใจไว้โจเลย เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ย สำลักน้ำลาย <coughs> ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งหน่อยนะ โอ้ย มาแล้ว เพราะว่าปกติเป็นคนเล่นเกมเงียบๆนะฮะ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา เป็นเด็กเก็บกดนั่นเอง เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน ผมจะชอบลืมนะเวลาอัดคลิปเนี้ย ผมเคยมีนะอัดคลิปแบบอัดเสร็จแล้วว่าแต่ลืมว่าอัดอยู่อะลืมพูด ระเบิด นิวเคลียร์ก็หมดแล้วเดี๋ยวจะวางระเบิดตรงนี้ก่อน เฮ้ย ตกใจ ลืมไปว่านี่มันด่าน5แล้วผมไม่ค่อยได้เล่นบ่อยซะด้วยเด็ จะเอาบอเอาอุ้ยเดี๋ยว กดแรกไปเอ้ย เอาบอ เอาบอ นี่เป็นไงถ้าบอสตามคุณนะคุณกด F F กด F เลยบอสจะไม่ตาม นี่เป็นสูตร รูเตี๋ยว แต่ผวน ยิงไป มันไม่ใช่พ่อเราอย่าไปสนใจ มันไปนู่นแล้วฮะระยะไกลๆผมยังไม่อยากยิงเท่าไหร่ มันไม่มีกดมันไม่มีตัว H ให้กดมันไม่มีตัว H ให้กด บอสมันก็ไม่หนีอ่ะเนี่ยมันจะตามมาตลอดนะไม่มีตัว H อ้าวมีคนกดให้แล้ว ก็คือ ถ้ามีบาเรียตัว H มาโดนมันก็จะเปลี่ยนเป้าหมายนะเห็นไหมเห็นไหม เราคอยดูนะพอมันไม่หาใครอีกนะ แล้วผมจะกด H ช่วยเพื่อนนะฮะ เอ้ยไม่ทันแล้วเดินไม่ทันแม่ง กด H ปุ๊บเห็นไหมจะเดินหนีทันทีฮะนี่คือเทคนิค คนหลายๆคนอาจรู้หลายๆคนยังไม่รู้นะครับ ก็ช่วยๆกันครับช่วยๆกันกด H มันจะดีกว่า แต่ตอนนี้ไม่มีใครช่วยกูกดเลย ช่วยกูหน่อยอ้าย เชี่ยไม่มีใครช่วยกูเลยน้ำใจอ่ะ ปล่อยกูตายคนเดียว แม่งกูไม่ช่วยพวกมึงแล้วงอนเฮีย โทษนะถ้าคำหยาบเยอะเกินไปนะครับ ผมก็ตัดต่อคำหยาบไม่เป็นแล้วด้วยเนี่ย ใครมีวิธีนะฮะ ช่วยบอกหน่อย เอาวอตายตาย เลือดจาก400เหลือ200แล้วฮะเมื่อก่อน เคยเล่นอยู่ มีอยู่ประมาณหลายร้อยเลย ตอนนี้แม่งน้อยมาก ไม่เอานี่ไม่ยังไม่ใช้นิ้วเลย เอา ยิงธรรมดา เพราะว่าปืนนี้มันแรงอยู่แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่อุ้ยอุ้ยแต่ด่านนี้ไงก็ต้องใช้ EX อะผมว่า EX ดีสุดละ ปังปังคุณไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องห่วงแต้มเลยแลกไปเลยไอ้พลังเนี่ยพลังโจมตีได้ใช้แน่ๆ ใช้แค่ตัวพวกนี้มันอึดนะ นี่ไงล่ะ ปุ้มบดี นิวเอ้ย ตกใจสะดุ้งเอ้ย กดเพิ่มเลือดไม่ทัน เชี่ย วันนี้มันแจก800นัดด้วยนี่ วันที่ผมอัดอยู่นะฮะ เป็นวันที่เขาแจก800นัดสีดำนะฮะ แบบนี้ ก็ที่ใครที่เล่นกับผมอยู่ก็ เม้นบอกเห็นเม้นกันหลายคนแล้วฮะว่า พี่ในนั้นนะมีผมด้วย มีเพื่อนผมด้วย โอเค ผมไม่รู้หรอกเพื่อนคุณไหนคุณไหน คุณก็ต้องมาบอกกันทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เวลา 5:44 ตอนนี้เวลา 5:44 นะ ถ้าคุณอยู่ในนี้ แล้วมาดูคลิปผม หรือว่า ผมไปเล่นด่านไหนนะฮะ แล้ว คุณเจอผมแล้ว ดีๆก็มาดูคลิปผมแล้วเจอคุณอยู่ในนั้นก็เม้มบอกได้ เพราะว่ามีหลายคนแล้ว ในนั้นมีผมด้วยพี่ ในนั้นมีเพื่อนผมด้วย แล้วคุณจะรู้ไหมเนี่ยมึงคนไหน นะฮะ ก็ถ้ามีคนขอ อารีนาขอเฟซนะครับ ผมก็จะ ยังไม่ให้แล้วกันนะครับ เพราะว่า ผู้หญิงนะ ล้อเล่นนะ เพราะว่า เป็นคนหน้าตาไม่ดีนะฮะ ก็เลยขอหมกไว้คนเดียวดีกว่า ก็คือผมไม่ใช่ไม่หยิ่งอะไรหรอกฮะ คือ ตอนนี้มัน เฟซมีปัญหานะ โดนบล็อก โดนอะไรอยู่นะครับ ไม่รู้อยู่ดีๆก็บล็อกกูเฉยเลย ดัน8แล้ว มา ไม่มีนิวเคลียร์ เราใช้นิวเคลียร์ไปแล้วนี่หว่า ศาสตร์ เราหาจุดยิงของตัวมันอะ ยิงตรงตัวมันอะจะดีกว่า โอ้ ได้ตัวเดียวอะไรวะ ดูก่อนว่าได้กี่แต้มนะฮะ ด่าน9ด่านต่อไปได้กี่แต้ม ถ้าผมได้ 6,000 ก็จะแลกพลังแล้วก็แลกปืนสีขาวนะ สุ่มที่สุ่มว่าจะได้ปืนสีขาวหรือเปล่า แต่ว่า แรกๆเผื่อฮะจะได้หรือไม่ได้มันดีแน่นอนครับ ปืนของเนี้ย จะได้ปืนส้นเตียนอะไรก็เอามาเหอะนะ มันดีหมดแหละ มันยิงรัวดีครับผมชอบ อ่ะเอาสักหนึ่งอันนะ ผมว่าผมคง 1,500 ได้แหละโอเค เอ้ย 3,000 ได้แหละแลกปืนสักอันหนึ่ง มันบั๊กตอนผมกด skill bug มันไม่ได้ bug หลอดร้อนด้วยมัน bug แต่กระสุนนะฮะมันไม่ได้ bug หลอดร้อน ก็เลยทำให้ยิงไม่สะใจนะฮะ แต่ว่าปืนที่แลก 3,000 มัน หลอดร้อนมันขึ้นยากนะฮะ คือมันร้อนยากมากเหมือนแรงเท่ากับอันนี้เลย แรงเท่ากับ800นัดเลยฮะแต่ว่ามันร้อนยากสัสๆเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวต้องฆ่าตัวตายสักทีหนึ่ง เพื่อจะเอาระเบิดนิวเคลียร์เอามาบั๊กนะฮะ โอเค น่าจะได้ประมาณ กล่อง A นะ ปกติผมก็ได้ A ตลอดไม่เคย ได้ S เลยอ่ะเคยได้แต่ A นะฮะแล้วก็ต่ำกว่า A น่าจะเป็น B นะ เคยได้อยู่ เพราะผมไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยอ่ะ ยิงตามพวกเขาไม่ทันเลย ผมเล่นแต่กับคนไงไม่ค่อยได้เล่นกับบอทก็เลยไม่มีเทคนิค เนี่ยตอนนี้ 3,000 แล้วครับ ทำยังไงถึงดูยังไงว่าถึงจะหมดรอบเนี่ยผมดูไม่เป็นอ่ะ ปืนผมแรงกว่าเขานะเขาปืนขาวนะแต่ผมแรงกว่าเพราะว่าผมอัพ ไอ้นี่มา อัพ ไอ้มือมานั่นน่ะไอ้มือเนี่ย ทำให้แรงเนี่ย นี่ ยิงหมานะครับ คอนเซ็ปต์ ยิงหมา อ้าวดูได้เฉย งงเลยนี่ นะอยู่ดีๆก็ได้ ปะดะดับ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 ป้าบไม่เป็นไรครับเราไม่เสียใจ มันไม่ได้ช่วยเหี้ยเลย ไม่ได้ช่วยอะไรเลยฮะแม่งไม่ได้แรงเลยฮะ ไอระเบิดที่กดที่มันเป็น เดี๋ยว ระเบิดนิวเคลียร์มันเท่าไหร่นะ พันกว่าแต่ว่าไอระเบิดที่มันเป็นกดอะที่ผมใช้อะ 10,000 กว่านะแรงกว่าเยอะ จะร้อนแล้วฮะจะร้อนแล้วร้อนแล้ว ยิงไปครับปืนนี้ยิงให้มันร้อนไป มันยิงมันชุดให้เราเห็นไหม เห็นไหมแล้วมันก็หยุดแล้วก็ยิงมันชุด พักสักหน่อยแล้วกันเพราะว่าไม่มีคนตามเราทัน เอ๊ะพวกมึงไม่กะจะอัพอะไรเลยเหรอเนี่ย เลือดเราจะลดเรื่อยๆหลังจากใช้ skill แล้วก็เดินช้านะครับ ตอนใช้ skill นี่เดินเร็วนะฮะ กระสุนไม่มีจำกัดนิวเคลียร์ใช้ได้ ล้านลูก ล้อเล่นนะ หลังจากที่ใช้เมื่อกี้ก็น่าหลายลูกอยู่กันแหละ ถ้า skill เมื่อกี้ใช้กับคนได้นี่มันจะแบบโอ้โห ยอมแพ้จริง เงาชนะไปเลย แม็กหมดแล้วนะฮะปืนดีๆแบบนี้แม็กหมดไปแล้วเหลือแค่800นัดของเรานะครับที่ ร้อนไวมากประมาณ10วิก็น่าจะร้อนแล้ว ยิงแล้วเลือดแม่งไม่ขยับเลยอ่ะเซ็งเนี่ยไอ้ระเบิดเนี้ยมันแรงนะดูนะ เห็นไหมเปิดเนี้ยแรงมาก แต่ว่ามัน ค่อนข้างจะปักลำบากนะฮะในการที่จะใช้ผมเคยลองแล้ว โอ้ อันนี้คะแนนผม100,000แล้วเนี่ย นั่นเหรอ ร้อยพันหมื่นแสนแสนละ สายตาก็ไม่ดี โอ้ยิงร้อนอีกแล้วโอ้ แต้มก็ไม่มีด้วยเอ้ยเอา ช่วยเพื่อนก่อน นี่เอาช่วยไม่ทันอีก ไม่โดนแม่ง เดี๋ยวเติมน้ำยาก่อนนะฮะ เอ้ยลูกกระสุนไม่ใช่น้ำยา จะมีใครตามกูทันไหมเนี่ย ทำไมมีแต่ไก่ๆนั้นเลยก็800นัดกันทั้งนั้นอ่ะทำไมมันยิงไม่ได้กันเลยวะ เลือดมังกรลดโคตรน้อยเลย ผมว่าหมดหลอดผม200,000อะแต้มผมอะ แต่ว่าปืนมันร้อนอ่ะเด็มันเลยยิงไม่ต่อเนื่อง โอ้ยเซ็งปืนว่ะ เฮ้ยช่วยกันเปิดบาเรียหน่อย ผมอีก9วิผมบั๊กได้อีกรอบนึงแล้วเนี่ย เอานิวเคลียร์มาบั๊กดีกว่านะฮะ ปืนอันนี้ใช้ดีมาก นั่นไงว่าวแดก ลองใช้ดู เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย โคตรเซ็งมหาเซ็งเลย ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเมื่อกี้ระเบิดมันมีลูกเดียวให้ผมอะ เกิดอะไรขึ้นนะฮะ มึงเดินมาหากูดิมาคุยกันใกล้ๆหน่อย ว่ามันเกิดอย่างขึ้น เดินมาเดินมา เดินมา เกิดอะไรขึ้นโอ้ยมันตายยากจุงเบ สบายสบายให้รอปืน หายร้อน เอาดีมา เอาดีมา มา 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 เอาให้ร้อน ร้อนแล้วก็ปล่อยนะครับ มา มึงมา มึงมา มาเลย มันจะตายแล้วนะฮะ โอ้ยตายที Mission Complete นะ ได้บี บี มันได้ยังไง ช่างมันนะ ไม่สนใจ มาเปิดกล่องดีกว่ามา อะไรเนี่ย มีดต้นตีนเลยนะ เฮ้อ เฮ้อ ได้ตาแดงว่ะ ตาแดงทำอะไรได้อะ ช่วยลดแสง ไหนอะ ไหนตาแดงอะ หลอกลวงอีกแล้ว โอ้ เอาเห็นตาแดงหน้า นี่เป็นไง เป็นไง ช่างแม่งเถอะ โอเคนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าชอบกันก็กดไลค์ Subscribe แล้วกดแชร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นด่านอะไร เกรียนยังไงนะฮะ ไปดูกันคลิปหน้า เจอกันนะครับผม สวัสดีครับ